มาในช่วงแหลงสักหิดวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าธนาคารโลกค่ะ
ค่ะ
เขาจัดอันดับประสิทธิภาพโลจิสติกไทยปี 66 เนี่ยนะอยู่อันดับ9ของโลกค่ะรายละเอียดไว้นำติดตามได้ในช่วงของ
ค่ะ แรงสะคิดสะกิดขาวค่ะ
แรงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะคิด สะกิดข่าว ธนาคารโลกจัดอันดับประสิทธิภาพโลจิสติกไทยปี 66 อยู่อันดับ 9 ของโลกในหมวดโครงสร้างพื้นฐานจ้า สวัสดีจ้านางสาวหนุ่ยขอปรบมือรัวๆเลย เพราะว่าผลสำเร็จของการดำเนินนโยบาย โครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นทางล้อทางราง เรืออากาศ ดิจิทัล หรือว่าโทรคมนาคมและเครือข่ายอินเทอร์เน็ต 5G ในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะส่งผลให้ธนาคารโลก จัดอันดับจากดัชนีชี้วัดประสิทธิภาพด้านโลจิสติกส์ประจำปี 2566 หรือว่า LPI 2023 ในหมวดโครงสร้างพื้นฐานด้วยคะแนน 3.7 ก็เลยทำให้ไทยอยู่อันดับ 9 ของโลกรวมกับอีกหลายประเทศ เช่น กรีซ อิสราเอล มอนตา แล้วก็อังกฤษจ้า นอกจากความสำเร็จด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้ว การพัฒนาเทคโนโลยีด้านดาวเทียมแล้วก็อวกาศก็เดินหน้าด้วยเช่นกันนะโดยเขาบอกว่า THEOS 2ดาวเทียมสำรวจดวงแรกของไทย ในระดับ Industrial Grade เขาเตรียมส่งขึ้นสู่อวกาศเดือนกันยายนที่จะถึงนี้แล้ว แล้วก็THEOS 2A เตรียมส่งคืนสู่อวกาศในเดือนตุลาคม66แค่จะถึงนี้เหมือนกันจ้า นอกเหนือจากนี้ยังมีโครงการดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ ด้วยเครื่องโทคาแมกเครื่องแรกของไทย เพื่อแหล่งพลังงานสะอาดเป็นหนึ่งใน5ประเทศทั่วโลกที่มี นอกเหนือจากนี้เขาก็จะเร่งขับเคลื่อนนโยบายอวกาศให้เป็นรูปธรรม โดยศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างจัดตั้งท่าอากาศยานในประเทศไทย เพื่อเป็นฐานสำหรับการส่งและก็รับยานอวกาศ หรือว่า Spaceport พร้อมกับมุ่งเป้าเปลี่ยนทิศทางการขนส่งทั่วโลกมาไทยโดยโครงการแลนบิดในอนาคตอีกด้วยจ้าไอ้ยะพอเทคโนโลยีมันก้าวหน้า ประเทศเราก็ก้าวไกลเหมือนกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย